กิมลองให้พาเพื่อนๆทุกคนกลับมาอยู่กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อย่าเพิ่งรีบปิด เพราะว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีจุดเด่นที่อยากจะขอเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตัว Dreame แอล ยี่สิบ Ultra นะครับ ซึ่งมันจะมีจุดเด่นอะไรบ้าง เดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบเร็วๆก่อนเลยละกัน เพื่อนๆจะได้รู้ว่าจะดูต่อหรือไม่ดูต่อนะครับก็ตั้งแต่อันแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าหน้าตาเขามีความแตกต่างดูพรีเมียมดูหรูกว่านะครับ สเปคคืออัดมาเต็มที่สุดกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็ตัวที่แตกต่างมากๆเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ตัวม็อบถูอันนี้นะครับผมซึ่งมันสามารถที่จะยืดออกมาได้ ซึ่งมันก็จะทำความสะอาดเนี่ยได้เข้าถึงซอกถึงมุมเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วมันก็ยังจะมีกล้องครับที่ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่เอาไว้สำหรับดูภาพธรรมดาทั่วไป แต่ยังสามารถใช้แยกแยะตัวจับสิ่งของได้ต่างหาก รวมถึงถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มันเจอว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันยังไม่สะอาดจริง มันก็จะกลับมาทำความสะอาดที่บริเวณนั้นน่ะอัตโนมัติเลยด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเนี้ยผมว่ามันดีมากๆ คือดีจริงๆใช้แล้วประทับใจอยากจะเอามา demo ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม และแน่นอนว่าเราจะเอาส่วนที่เป็นข้อจำกัดต่างๆเนี่ยเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ เพราะว่าของทุกชิ้นมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ควรจะต้องรู้ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยบอกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ว่าราคาเขาก็ไม่ได้เบาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก่อนที่จะลงทุนซื้อไปเนี่ยก็ควรต้องรู้เอาแบบครบๆอ่ะเนาะว่าไอ้จุดที่มันดีที่มันน่าใช้มีอะไรแล้วเนี่ยมีอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดบ้าง อันนี้จะได้ใช้กันได้แบบอย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ลงไปครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูสเปคกันก่อนที่บอกว่ามันจัดมาให้เต็มจัดมาให้สุดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มจากอันแรกเลยกำลังดูดกำลังดูดตัวนี้เนี่ยให้มาสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพัน ปาสคาลนะครับ สูงที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะ จนบางคนสงสัยว่าแล้วจะเอา เจ็ดพัน อีกทำไม จะเอาให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมอีกเพื่ออะไรใช่ไหม จริงอยู่ว่าไอ้ ห้าหกพัน เนี่ยมันดูดบนพื้นธรรมดาได้ พื้นพื้นเรียบๆอ่ะมันโอเค แต่ เจ็ดพัน เนี่ยอันเนี้ยมันโดนออกแบบมาเผื่อกรณีที่ถ้าพื้นเป็นร่องเป็นรูขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยตัวหุ่นยนต์เวลามันเดินผ่านไปมันก็สามารถที่จะไปดูดเอาฝุ่นที่มันติดอยู่ตามร่องเนี่ยขึ้นมาได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นแรงที่มันเบากว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะดูดไม่ขึ้นไง แต่พอเป็น เจ็ดพัน เนี่ยอันนี้มันก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันก็จะดูดขึ้นมาได้ดีกว่าตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัด ถัดมาเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ โดยตัว Dreame แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้เนี่ยจะมีแบตมาให้สูงถึง หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะ ความจุขนาดนี้ในตลาดเนี่ยอาจจะยังพอหาได้อยู่ใกล้ๆเคียงกันใช่ไหม แต่ว่าตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างจากชาวบ้านเขาเนี่ยก็คือมันสามารถใช้งานได้แบบยาวนานมากๆเลยนะครับ เจ้าตัว แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้เนี่ยผมลองใช้งานไปชั่วโมงกว่าๆเนี่ยอันนี้แบตเพิ่งหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งก็หมายความว่ามันสามารถทำความสะอาดได้พื้นที่ที่ขนาดกว้างขึ้นกว่าเดิม โดยที่ไม่ต้องรอชาร์จแบตหลายๆรอบนั่นเองครับ และตัว แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้ก็ยังสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ คือแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกธรณีประตูใหญ่ๆเนี่ยตัวมันเองก็อาจจะยังข้ามไม่ไหวแหละ แต่ถ้าว่าเป็นแค่พื้นต่างระดับเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ติดแน่ๆแล้ว รวมถึงสามารถที่จะยกไอตัวม็อบถูพื้นตรงนี้เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลลิเมตรอีกต่างหาก ซึ่งความสูงที่ระดับนี้เนี่ยถ้าเป็นพรมขนสั้นธรรมดาทั่วไป มันสามารถจัดการได้แบบสบายๆแหละ แต่ถ้าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเจอพรมขนยาวต่างๆ คือแน่นอนว่ามันก็อาจจะยังเอาไม่อยู่อาจจะมีโดนบ้างใช่ไหมครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกไปเลยให้มันทำการถอดเอาตัวหัวม็อบถูพื้นเนี่ยทิ้งไว้ที่ฐาน จากนั้นก็ไปเดินทำความสะอาดโดยที่ไม่มีม็อบถูพื้นไปเลย มั่นใจได้ว่ามันจะไม่เปียกไม่ชื้นพรมแน่นอน ส่วนในเรื่องตัวฐานนะครับ แน่นอนว่าไอ้ฟีเจอร์ของการดูดฝุ่นเข้าไปเก็บก็มีนะครับ โดยที่มันจะใหญ่ขึ้นมาอยู่ที่ สามจุดสอง ลิตรกันไปเลยนะครับ สามารถเก็บฝุ่นได้ยาวนานสูงสุด เจ็ดสิบห้า วันนะครับ แล้วก็ตัวมันเองก็ยังจะมีเป็นถังน้ำดีน้ำเสียสำหรับในทำการซักตัวผ้าม็อบถูพื้นได้ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นในตัวที่มันให้เป็นถังน้ำดีน้ำเสียกันมาแล้วใช่ไหม แต่ว่าตัว แอล ยี่สิบ Ultra จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือเราสามารถต่อท่อจากก๊อกนะครับไปที่ตัวน้ำดี เราก็สามารถต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยเพื่อเดรนเอาน้ำเสียตรงนี้เนี่ยทิ้งไปเองเลยได้ด้วย อันนี้เราไม่ต้องมานั่งวุ่นวายที่จะมานั่งเติมน้ำเอาน้ำไปทิ้งอีกต่อไป ซึ่งไอ้ฟังก์ชันที่มันสามารถเติมน้ำทิ้งน้ำได้เองเนี่ยต้องบอกว่ายังมีแบบจำกัดมากๆในท้องตลาดตอนนี้นะครับ แล้วก็ตัวสถานีแล้วก็ตัวหุ่นเองเนี่ยอันนี้จะมีมาให้เลือกถึงสองสีนะครับ ก็เป็นสีขาวแล้วก็สีดำซึ่งผมว่าตัวสีดำเนี่ยมันก็จะดูพรีเมียมแบบมากๆเลย เป็นสีดำขลิบทองแบบนี้นะครับ ดีไซน์กับวัสดุของเจ้าตัว Dreame แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่ส่วนตัวผมว่านะ วัสดุต่างๆ แล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันดูลงตัว แล้วก็เอาไปใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านสวยๆได้ชิ้นหนึ่งเลยครับ และนั่นก็คือสเปคทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกับเรื่องของการใช้จริงนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากอันแรกเลยก็คือตัวของกล้อง คือกล้องเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรกที่มีการใส่เข้ามาในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวที่เราประทับใจกับความสามารถที่เขาใส่มาให้กับกล้อง เพราะนอกเหนือจากการที่ใช้เหมือนกับเป็นกล้องวงจรปิดเดินไปเดินมาแล้วเห็นใช่ไหม แต่ว่าเขาเนี่ยมีการใส่เอา เอ ไอ เนี่ยเข้าไปที่ตัวกล้องด้วย ทำให้เวลาที่มันเดินไปทำความสะอาดเนี่ยมันสามารถที่จะแยกแยะได้ด้วยนะครับว่าไอสิ่งที่มันเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันคืออะไร มันสามารถบอกได้เลยนะว่าเนี่ยอันนี้คือเท้าคือรองเท้านะครับ อันนี้คือสายไฟ ซึ่งมันจะช่วยทำให้การทำความสะอาดของมันเนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ คือถ้าเกิดว่าใครเคยใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นมาก่อนเนี่ยน่าจะรู้ดีว่าการทำงานของมันเนี่ยมักจะมีการเดินชนแล้วก็มีเสียงโป้งปังอะไรพวกนี้ต่างๆเกิดขึ้นใช่ไหม แต่ตั้งแต่เราใช้ตัว แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้มาเนี่ยคือเราแทบไม่ได้ยินเสียงมันชนอะไรเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากการที่มันสามารถที่จะรับรู้ได้เนี่ยแหละว่าข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไร ไปยืนขวางมันเอาไว้เนี่ยมันก็ไม่ยอมเดินชนเท้าเรานะครับ มันจะค่อยๆหลบเลี่ยงไปแบบ smooth smooth แบบนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็น่าประทับใจมากๆ แล้วก็ไอตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะเปิดเข้าไปดูระหว่างที่เขาทำงานได้ด้วยนะครับ ก็นั่นแหละคือตัวมันก็ยังทำหน้าที่เป็นกล้องวงจรปิดได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ และด้วยความที่มันก็มีเป็น speaker อยู่ใช่ไหมเราก็สามารถพูดนะครับผมจากที่แอปบนมือถือเราเนี่ยสั่งให้มันไปพูดออกจากผ่านทางตัวของหุ่นยนต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ
สวัสดี หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบ
แต่ว่ามันจะไม่สามารถที่จะพูดไปแล้วก็ดูดไปได้นะครับ ซึ่งมันก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันคงจะตีกันตายไปข้าง ต่อจากเรื่องกล้องเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะทำงานร่วมกันหรือเปล่าทั้งกล้องทั้งตัวเซ็นเซอร์ในการสแกนนะครับ เพราะว่าสังเกตว่าตัว แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะสแกนห้องทำ Quick Mapping เนี่ยได้รวดเร็วมากๆ อย่างห้องอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เป็นหุ่นยนต์ตัวอื่นเนี่ยเราเคยเห็นว่าใช้เวลาเป็น สิบ นาทีกว่าจะสแกนเสร็จก็มีนะ แต่ว่าเจ้าตัว แอล ยี่สิบ Ultra เนี่ยอันนี้จะใช้เวลาอยู่แค่ประมาณ ห้า นาทีก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังสามารถเดินกลับมาที่สถานีเนี่ยได้แบบเนียนๆอย่างรวดเร็วอีกต่างหาก มาถึงตัวที่เป็นเป็นไฮไลท์ของเจ้าตัว แอล ยี่สิบ Ultra เลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการถูพื้นและ ซึ่งตัวถูพื้นเนี่ยอันนี้มันก็จะมาเป็นม็อบวงกลมที่มันจะหมุนวนไปอย่างนี้ใช่ไหมครับผม ซึ่งหุ่นยนต์ตัวอื่นเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้ว แต่ว่าหุ่นทุกตัวเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงว่าไอ้ตัวหัวหมุนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเล็กกว่าตัวเครื่องใช่ไหมครับทำให้บางครั้งเวลาที่มันจะเข้าไปถึงผนังไปถึงขอบมุมเนี่ยมันอาจจะทำความสะอาดได้ไม่ถึงทุกซอกทุกมุมขนาดนั้น เขาก็เลยทำให้ตัวขาของม็อบถูพื้นตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะถ่างออกมาได้แบบนี้ ทำให้การซอกซอนเข้าไปเก็บขอบเก็บฝุ่นต่างๆเนี่ยทำได้หมดจดมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก โดยตามสเปคเนี่ยก็จะบอกว่าสามารถเก็บขอบเนี่ยได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สองมิลลิเมตรเลย ซึ่งเอาจริงเนี่ยบางทีไม่ใช่ สองมิลลิเมตรแล้ว คือมันก็ไปจนชนสุดถึงกำแพงเลยแหละ และถ้าในกรณีที่พื้นมีความสกปรกเยอะๆเนี่ยตัวเครื่องเขาก็รู้อีกต่างหากนะว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้มันยังไม่สะอาด เขาก็จะกลับไปที่ฐานทำการซักตัวผ้าถูพื้นพวกนี้นะครับผม จากนั้นก็จะออกมาทำความสะอาดในพื้นที่ที่ยังมีคราบสกปรกหลงเหลืออยู่อีกรอบนึง และการปั่นซ้ำแบบนี้เนี่ยคือถ้าเป็นเครื่องอื่นบางทีอาจจะต้องกังวลว่าเฮ้ยน้ำมันจะหมดถังหรือยัง ไอ้น้ำเสียมันจะเต็มหรือเปล่า แต่ตัวนี้ด้วยความที่เราทำการต่อน้ำออกมาจากตัวก๊อกนะครับ แล้วก็ทิ้งน้ำออกไปไปที่ท่อระบายน้ำไปเลยเนี่ย อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวปัญหาที่จะเกิดขึ้นตรงนี้แต่อย่างใดเลยครับ และพอมันทำความสะอาดเสร็จเนี่ย คือมันก็จะกลับไปที่ตัวของฐานทำการซักผ้าต่างๆ ให้เองอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ซึ่งการซักผ้าของเขาเนี่ย อันนี้ก็ซักออกมาได้สะอาดดีพอสมควรเลยนะ ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าโอ้ยจากตอนแรกผ้ามาดำๆเลยใช่ไหมอันนี้ก็ไปซักจนผ้าออกมาก็สะอาดขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วเขายังมีเป็นโหมดเป่าแห้งด้วยอีกอย่างหนึ่งอะนะ ซึ่งไอ้โหมดเป่าแห้งเนี้ย อันนี้เท่าที่เราลองดูนี่ครับ เสร็จปั๊บมันก็แห้งแทบจะสนิทเลย ซึ่งในจุดที่มันแตกต่างจากชาวบ้านเขาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ส่วนตัวประทับใจกับเรื่องนี้มากๆเหมือนกันก็คือเรื่องของเสียง ซึ่งเสียงของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ทั้งดูดหรือว่าจะซักเนี่ยโดยมากจะเสียงค่อนข้างดัง แต่ว่าเจ้าตัว แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้เนี่ยคือเสียงมันจะมาแบบเป็นทุ้มๆต่ำหน่อย แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเบากว่าชาวบ้านเขาด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเสียงเวลามันทำความสะอาด เวลามันดูดเนี่ยมันไม่ค่อยน่ารำคาญเท่าไหร่ แล้วตอนที่มันกลับไปที่ฐาน ตอนฐานมันทำทำความสะอาดตัวเครื่องเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเสียงเบาอีกเหมือนกันสำหรับเจ้าตัวของ แอล ยี่สิบ Ultra เนี่ยผมว่ามันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้กว่าตัวอื่นเยอะมาก และนั่นก็เป็นเรื่องของความประทับใจใช่ไหมทีนี้มาถึงข้อจำกัดที่เราเจอว่าเราใช้งานไปเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันก็คือจะเป็นตัวเครื่องที่มันมีขนาดใหญ่ คือใหญ่ในที่นี้เนี่ยคือไม่ใช่ใหญ่แค่ตัวสถานีนะ แต่ว่าตัวเครื่องเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติด้วย คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วไปเนี่ยคือจริงๆมันก็จะมีความสูงค่อนข้างที่จะพอดีกับพวกตามใต้ตู้ต่างๆเนาะซึ่งมันจะเป็นความสูงที่พอดีกับบัวที่ผนังพอดีนั่นเองนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็หวังพึ่งไอ้พวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นพวกนี้เนี่ยเพื่อทำความสะอาดใต้ตู้เหล่านี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าตัว Dreame แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้เนี่ยคือมันก็จะมีความสูงที่เกินไปนิดนึงอะทำให้มันมุดเข้าไปใต้ตู้พวกนี้ไม่ได้
ซื้อตู้ใหม่สิพี่
เป็นทางแก้ที่ดี เดี๋ยวตู้เนี่ยแม่ง ราคามันหลายหมื่นนะเว้ย ไอตัวนี้ก็หลายหมื่นเหมือนกัน เลยทำให้เราอาจจะต้องมาทำการดูดฝุ่นใต้ตู้เหล่านี้เองอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้มันก็ยังเก่งนะ มันก็รู้ว่าความสูงมันขาดไปแค่ปิ๊ดเดียวแบบเนี้ย ก็ไม่เดินเข้าไปไปชนให้มันเกิดความเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ส่วนตัวฐานก็อย่างที่เห็นเลยครับว่ามันก็มีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเหมือนกัน แต่เรื่องนี้ก็อาจจะพอเข้าใจได้เพราะว่าฟังก์ชันของฐานมันก็มีอยู่หลายอย่างมากเนาะ ยังไงก็ต้องเผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับมันนิดนึงแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการจะใช้ฟีเจอร์ในการเติมน้ำแล้วก็ทิ้งน้ำอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ดูนิดนึงแล้วกันว่าพื้นที่ในการวางของคุณเนี่ย อันนี้จะอยู่ในพื้นที่ที่สามารถต่อน้ำหรือว่าต่อท่อน้ำทิ้งได้หรือเปล่า ถ้าอยู่ใกล้ห้องน้ำหน่อยก็อาจจะง่ายนะครับ แต่จะว่าไปเรื่องน้ำทิ้งเนี่ยในระยะยาวก็อาจจะต้องดูนิดนึงเหมือนกันเนาะว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาเรื่องท่อตรงท่อตันอะไรยังไงหรือเปล่านะครับผม ถ้าว่าเรามีโอกาสได้ใช้แบบยาวๆยังไงก็คงจะได้เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนการถอดทิ้งถุงนะครับ อันนี้มันก็แอบมีความวุ่นวายนิดหน่อย คือเราจะต้องเอ่อเอามือไปกดปลดล็อกนะครับผมที่ด้านใต้ของเครื่องตรงนี้ แล้วไอ้ตรงแผงด้านหน้าเนี่ยมันจะหลุดออกมาทั้งชิ้นเลย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบลิ้นชักหรือนี้ไปก็ยังรู้สึกว่ามันยังใช้งานได้ง่ายกว่า แต่พอมันปลดออกมาทั้งแผงเนี้ยไอตอนใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีความลำบากเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผมก็จะมีจุดที่ชอบอยู่นะ พอมันแกะออกมาเนี่ยมันก็จะมีที่เก็บถุงเป็นอะไหล่สำรองเนี่ยอยู่ด้านข้างแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ทำออกมาได้ดี ถัดมาเป็นเรื่องของกล้องนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเอาตัวของ แอล ยี่สิบ Ultra ไปใช้เป็นผู้ตรวจการในบ้าน เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็บันทึกภาพด้วยเนี่ย อันนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็จะสามารถบันทึกภาพได้อยู่นะครับผม แต่ว่าคุณภาพของภาพเนี่ยก็จะมาแบบปานกลางปานกลางครับ แล้วก็การบันทึกภาพแต่ละทีเนี่ยอันนี้จะได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะ ส่วนการเชื่อมต่อเข้ากับแอปนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายแหละ แต่ว่าไอตัวแอปมันเองเนี่ยคือสำหรับใครที่ใช้งานเป็นครั้งแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโหมันดูมีอะไรตั้งค่าทำอะไรต่างๆ ได้มากมายหลายอย่างมากๆเลย แต่ตรงนี้ต้องบอกไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบเร็วๆ ใช้แบบง่ายๆเนี่ยจริงๆก็แค่กดปุ่ม start ที่เหลือมันก็ทำงานให้เองแทบจะทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าต้องการจะดึงความสามารถออกมาใช้ให้แบบเต็มๆเลยนะครับผม อันนี้ก็อาจจะต้องเรียนรู้มันสักนิดนึง ลองใช้ในแอปนะครับผม ก็จะได้ทั้งความสามารถอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบันทึกแผนที่แบบหลายห้องนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ยกไปใช้งานที่หลายห้องหน่อยนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งเวลาให้มันทำการอัตโนมัตินะครับ มันจะได้ไม่ต้องทำงานในช่วงที่ เอ่อเราอยู่เสียงมันก็จะได้ไม่รบกวนเราด้วยนั่นเอง และจริงๆมันก็ยังจะมีการตั้งค่าอีกหลาย ๆ อย่างที่มันทำได้นะครับ ซึ่งมันก็คงจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็ตั้งค่าออกมาดึงประสิทธิภาพให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมในเรื่องของการทำความสะอาด อันนี้แม้ว่าตัวมันเองจะเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดดูดฝุ่นถูพื้นใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ต้องทำความสะอาดตัวเองเลยแต่อย่างใดนะครับ พอใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ย อันนี้เราก็ควรจะต้องกลับมาดูแลตัวของ แอล ยี่สิบ Ultra ด้วย ทั้งด้านใต้ของเครื่องเนี่ยบางทีก็อาจจะมีเส้นพงเส้นผมติดอยู่ได้บ้าง ซึ่งก็เป็นปกติของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเหล่านี้นะครับ รวมถึงพวกเซนซงเซนเซอร์ต่างๆ อาจจะต้องมีการเช็ดทำความสะอาด อย่างตัวฐานที่ทำการซักผ้าถูเนี่ย อันนี้ก็ต้องคอยถอดออกมาล้างสักนิดนึงนะครับ หรือว่าจะเป็นถังเก็บฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นในตัวฐานก็ดี ในตัวหุ่นยนต์ก็ดีเนี่ย อันนี้ก็ควรควรต้องออกมาเช็คนะครับว่ามีเศษต่างๆเนี่ยหลงเหลืออยู่มากน้อยขนาดไหน เผื่อที่ว่าจะได้เอาไปทิ้งกัน ประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยจะได้ไม่ได้ตกลงไปนะครับ ส่วนสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของอะไหล่นะครับผมว่ามันจะมีราคาแรงขนาดไหนนะครับ เพราะอย่างที่เห็นว่าเมื่อเราใช้งานไปนะครับ อันนี้มันก็จะมีบอกแหละว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนไหนที่มันต้องมีการเปลี่ยนหรือว่าบำรุงรักษาบ้าง โดยปัจจุบันนี้ก็จะยังไม่มีราคามานะครับว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันมีราคาถูกแพงขนาดไหน แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันแล้วการส่งซ่อมเนี่ยคือจริงอยู่ว่าเจ้าตัว แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการรับประกันตัวเครื่องที่ยาวนานถึง สาม ปีกันไปเลยนะครับผมแล้วก็ประกันแบตเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ปี แต่ว่าด้วยความที่การใช้งานเนี่ยเนาะคือก็คงไม่มีใครอยากที่จะส่งซ่อม โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราจะต้องรับผิดชอบในการส่งซ่อมด้วยตัวเองเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะไม่สนุกเอาซะเลย ทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าเสียเวลาในการแพ็คคงแพ็คของอีกใช่ไหมต้องดูอีกทีนึงแล้วกันว่าทาง Dreame เนี่ยมีนโยบายในการที่จะจัดการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมก็เรียกว่าน่าจะครบในทุกด้านและส่วนตัวผมรู้สึกว่าพอใช้งานจริงเนี่ยมันมีจุดเล็กๆน้อยๆที่มันทำให้เกิดความประทับใจมากๆกับเจ้าตัวของ แอล ยี่สิบ Ultra เครื่องนี้นะครับ ทางในเรื่องของกำลังดูดที่มันสูง เจ็ดพัน ปาสคาลในที่นี้ที่มันสามารถดูดตามซอกตามมุมได้ อันนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดี ทางในเรื่องของการยืดม็อบตรงนี้ไปเนี่ย อันนี้ก็สามารถเก็บความสกปรกต่างๆ ได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่เยอะมากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าถูไม่สะอาดเนี่ย อันนี้มันก็ยังจะออกมาทำความสะอาดซ้ำให้อีกต่างหาก แล้วก็ไอ้ที่ประทับใจผมที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการแยกแยะ เอ ไอ แล้วก็การเดินไปดูดฝุ่นในที่ต่างๆ แล้วก็ไม่เกิดอาการติดพันสายฟงสายไฟหรือว่าตัวของเอ่อการเดินชนสิ่งของ อันนี้เนี่ยที่ผมว่ามันเป็นตัวที่ผมยังไม่เคยเจอแล้วกันว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวอื่นๆเนี่ยมันจะสามารถทำได้ดีเหมือนเจ้าตัว แอล ยี่สิบ Ultra ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมชอบใจไม่ชอบใจยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็สามารถกลับไปดูหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆในช่องของเราได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็มีให้ดูกันอีกเพียบเลยครับ